สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยสี่สิบแปดกันแล้วนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ถ้าใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญพัดยศหลวงพ่อแฉ่งนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เหรียญสวยๆเลยนะสามร้อยบาทนะคะ เหรียญพัดยศหลวงพ่อแฉ่งนะคะสามร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปิด นะคะ เอ่อองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท พระปิดตาหลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปิดสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นพระหล่อโบราณหลวงพ่อดำวัดกุดจีนนะคะ เนื้อตะกั่วองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ วัดอนุงเนื้อเมฆ สิทธิ์นะคะ เอ่อ เหรียญหล่อโบราณวัดอนุงเนื้อเมฆสิทธิ์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นหลวงพ่อทวดนะคะอาจารย์ต้วนวัดบางนอนนะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ หลวงพ่อทวดอาจารย์ต้วนวัดบางนอนสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ ขนมมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะคะผ้าบานๆนะคะชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดได้นะคะต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นพระสมเด็จนะคะแต่ว่ามันเป็นแบบนี้นะเออมันแปลกๆนี่ มันเป็นแบบนี้นะคะคุณลูกค้าองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ เออ สนใจโทรมาปิดได้นะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ภูวัดอินนะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท พระปิดตาหลวงปู่ภูวัดอินนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เขียววัดหนองมนนะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท พระปิดตาหลวงปู่เขียววัดหนองมนนะคะสามร้อยบาทนะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะ เอ่อรายการที่เก้านี้เป็นพาวัดพับกระถางธูปอินโดจีนสองสี่แปดห้านะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าพระปิตาวัดพับกระถางธูปอินโดจีนสองสี่แปดห้านะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นพระนางพญางิ้วดำนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูเนาะ อ่า นี่นะคะวัดบ้านวัดใหม่บ้านดอนนะคะ เอออันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะเป็นพระนางพญางิ้วดำวัดใหม่บ้านดอนนะคะ อ่า โอ้ย สามร้อยบาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระ ผงสุพรรณนะคะผงพระผงสุพรรณนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท สวยๆเลยนะ ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคะพระผงสุพรรณนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระรือโขงนะคะพระรือโขงนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ พระรือโขงนะคะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระเปิมกุรำพูนนะคะพระเปิมองค์นี้หนูอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท นี่นะคะสวยๆเลยนะสี่ร้อยบาทนะคะ พระเปิมกุรำพูนนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านี้เป็นพระร่วงยืนกุสุโขทัยนะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่อุ้ยสี่ร้อยบาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ พระร่วงยืนกุสุโขทัยนะคะสี่ร้อยบาทนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะ เป็นรายการที่สิบห้านะคะ สิบห้านี้เป็นผ้ารีรากุกำแพงเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท นี่นะคะผ้ารีรากุกำแพงเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะสี่ร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะ อ่าสิบหกนี้จะเป็นสร้อยนะคะสร้อยเมฆพัดนะกับเครื่องรางแร่นะคะ เอ่ออันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะเป็นสร้อยเมเอ่อสร้อย เมฆพัดเนาะอืม กับเครื่องรางแร่นะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะสวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดนี้จะเป็นกำไลหยกนะคะกำไลหยกนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยๆเลยนะ ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้าเป็นกำไลหยกนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะสวยๆเลยนะคะ นี่นะ สวยมากๆเลยนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์เออองค์นี้นะวงนี้นะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปดนี้เป็นพระว่านจำปาสักนะคะพระว่านจำปาสักนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะพระว่านจำปาสักนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ สวยๆเลยนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านี้เป็นผ้าราหูนะคะ ผ้าราหูมีสองด้านนะคะ คุณลูกค้าครูบานันตาวัด ทุ่งม่านนะ อันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ อันนี้หนูได้มาหลายชิ้นนะคะ แต่มันไม่เหมือนกันสักชิ้นนะ อืม คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็ สอบถามหลังไมค์ได้นะคะ สอบถามทางไลน์ได้นะ ขอดูทางไลน์ได้นะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะ คุณลูกค้า ผ้าราหูสองด้านนะคะครูบานันตาวัดทุ่งม่านนะคะสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ รายการที่สิบเอ้ยรายการที่ยี่สิบเป็นรายการสุดท้ายนะคะ สุดท้ายนี้เป็นตะโพนนะคะ ตะโพนเขาแก่นะคะ หลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะคะ ตะโพนนี้หนูเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาท ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นตะโพนเขาแก่นะคะ หลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ คุณลูกค้า สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่ ห้าร้อยสี่สิบแปด นี้นะคะ น้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจตรงไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ข้อหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะคะผ้าบ้านๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้ผ้าสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ